ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อาสาทำกินมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เห็นกะทิทุกคนเดาได้เลยทำแกงค่ะ แน่นอนวันนี้นะคะเราจะมาทำแกงกะหรี่เนื้อแบบไทยๆ ขอย้ำว่าเป็นแบบไทยๆนะคะ เพราะว่าพริกแกงก็เป็นพริกแกงใต้เนอะ <laughs> พริกแกงใต้เนอะคืออะไร ก็เป็นพริกแกงใต้นะคะ ก็จะเผ็ดร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นแบบไทยๆแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำดีกว่าค่ะ เริ่มจากนะคะ เราจะหั่นวัตถุดิบที่เป็นพวกผักก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะแหม่มจะหั่นในส่วนของมันฝรั่ง แล้วก็จะหั่นเป็นก้อนลูกเต๋าแบบนี้ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แกงกะหรี่วันนี้ของแหม่มเนี่ยจะใส่แครอทด้วยเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูสวยงามนะคะ แกงกะหรี่ของเราจะได้ดูแบบสวยงาม แล้วก็จะตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ อ่า ตามนี้เลยหอมหัวใหญ่เนี่ยแหม่มจะใส่เยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าหอมหัวใหญ่จะให้ความหวานรสชาติหวานของหอมหัวใหญ่ออกมาด้วยเพื่อที่ว่ารสชาติตามวัตถุดิบดั้งเดิมเนี่ยก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ นี่ผักของเราที่เตรียมไว้ก็ประมาณนี้เลย แล้วเราก็ไปจัดการเนื้อค่ะ วันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ เป็นเนื้อสันนอกหรือสันในก็ไม่ทราบ แต่ว่าบอกพ่อค้าว่าเออเอาก้อนเนี้ยดูถ้าจะดี เพราะมันมีติดมันนิดๆแน่เนาะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วแหม่มก็จะหั่นเป็นก้อนลูกเต๋าแบบเต็มปากเต็มคำแบบนี้เลยนะคะ แบบว่าอะไรที่เราทำกินเองเราก็ทำแบบให้มันจุใจเรานะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นคือแกงกะหรี่บ้านแหม่มก็คือเนี่ยค่ะ เป็นก้อนชิ้นโตๆแบบนี้เลย จะได้แบบนี้เลยนะคะเรามาตั้งหม้อทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกก็คือเทกะทิลงไปนะคะ เพื่อเราจะเตรียมผัดพริกแกงนะคะ ตรงนี้นะคะพริกแกงก็เป็นพริกแกงกะหรี่เนาะ ก็คือสามารถจะไปซื้อตามร้านที่เขาขายพริกแกงได้ แต่ของแบบเนี่ยไปซื้อร้านของอิสลาม แน่นอนแล้วเรื่องเรื่องเครื่องแกงพริกแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ยแหม่มรู้สึกว่าร้านที่แหม่มซื้อประจำเนี่ยเขาทำแบบค่อนข้างดีมากอร่อยมากนะคะ เมื่อเราเคี่ยวพริกแกงหอมแล้วเราเอาเนื้อใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกก่อน สังเกตนะคะว่ามันจะผัดให้มันแตกมันนะคะ ให้กะทิมันแตกมันนะคะ หลังจากนั้นก็คือเราจะตัดความคาวของเนื้อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้วยเกลือนะคะ โอ้โห สีสันแบบน่ากินแล้วว่าจริงๆ หลังจากนั้นค่ะ พอรู้สึกว่าเราเคี่ยวจนแตกมันได้ที่แล้วนะคะ แหม่มจะเติมในส่วนของกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาสุกแล้วนะคะ คือรู้เลยว่าสุก แต่ว่าแหม่มจะเคี่ยวเนื้อของเราให้ยุ่ยเลยนะคะ เนื้อต้องยุ่ยนะ เพราะว่าบางทีเราหั่นเป็นชิ้นก้อนโตๆแบบนี้ บางทีเฮ้ยมันเหนียวนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ จากน้ำครึ่งหม้อเหลือเป็นแบบเหลือประมาณเท่านี้เลย คือเคี่ยวจนรู้สึกว่าเราเอาทัพพีลองไปตักชิ้นเนื้อรู้สึกว่าอ่ะเริ่มยุ่ยเริ่มเปื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นแหม่มก็จะเติมในส่วนของกะทิลงไปอีกนะคะ เพิ่มความเข้มข้น เพราะว่าแกงกะหรี่เนี่ย แกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็เข้มข้นใช่ไหม แต่แกงกะหรี่ไทยก็เข้มข้นเหมือนกัน มันความอร่อยมาอยู่ตรงที่เราเคี่ยวเนี่ยแหละค่ะพอเริ่มได้ที่แล้วนะคะ แหม่มจะใส่ในส่วนของมันฝรั่งลงไปนะคะ ให้ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะตามด้วยแครอท ใส่แครอทให้มีสีสันสวยงามนะคะ แกงกะหรี่ของเราก็ต้องสวยงามด้วย ให้เหมาะสมกับกับหน้าตาคนทำด้วยนะคะ <laughs> พอทุกอย่างสุกนะคะ มันฝรั่งเริ่มสุกแล้ว แครอทเริ่มสุกแล้วเนี่ย แหม่มจะใส่ในส่วนของหอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกท่านค่ะ ตรงนี้เราจะแหม่มจะทิ้งให้เคี่ยวไว้ประมาณเกือบชั่วโมงเลยแหละ จนหอมหัวใหญ่เป็นใสแล้วแหม่มถึงจะปรุงรสนะคะ เพราะว่าถ้าปรุงก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าวัตถุดิบของเราเวลาเคี่ยวอ่ะ รสชาติของของวัตถุดิบจะออกมา แล้วเราค่อยปรุงรสเสริมเข้าไปค่ะ ก็มีน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาแค่นั้นเลยทุกอย่างก็จะอร่อยอร่อยแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอาสาทำกินด้วยนะคะ
สำหรับน้ำพริกโคตรนัวกระปุกนี้นะคะ ใครที่อยากจะแบบโอ้ยเห็นแล้วมันเป็นตาแซบก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจของเราก็ได้นะคะ อาสาทำกิน หรือจะที่คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ทางช่อง YouTube หรือถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องไปที่ Shopee เท่านั้นเลยก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นทุกสิ่งอย่างช่องทางในการสั่งซื้อต่างๆ ไว้ที่ข้างล่างข้อความนี้ละกันนะคะ